สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการเข้าขอบกระโปรงนะคะ เนี่ยขอบกระโปรงแบบนี้เขาเรียกว่าการเข้าขอบโค้งค่ะ ค่ะจากคลิปที่แล้วก็คือเรารีดขอบเลยใช่ไหมแล้วเราก็มาสวมเข้ากับตัวผ้าถุงเลยค่ะ ก็คือกดขอบรอบเดียวนะคะ ก็คือเป็นการกดแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่ากดริมกดริมตรงนี้เลยนะคะ กดริมก็คือเราเริ่มจากฝั่งเนี้ยค่ะ เริ่มมาที่ฐานข้างล่างก่อนนะคะ วนมาจนมาบรรจบที่เนี่ยค่ะ แล้วเราก็วกกลับขึ้นมาข้างบนนะคะการเนี่ยก็มีวิธีการสอนละเอียดค่ะ คลิปนี้นะคะ จากตัวสีฟ้าที่อ้อยขอแก้ตัวนะ ก็ค่ะเย็บวิธีนี้ก็คือเขาเรียกว่าการเข้าขอบแบบอมนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าอ้อยไม่ได้ซูมกล้องให้ดูชัดๆนะคะ คืออยากให้รู้ว่าคือการกดเย็บริมเป็นแบบนี้นี่เองนะคะเนี่ยดูแบบนี้นะก็ค่ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะค่ะ แล้วก็จะมาสู่ขั้นตอนของการเข้าขอบแล้วนะคะ ก็อย่างที่ เนี่ยเข้าขอบเนี่ยเราก็ต้องดูนะคะว่าสองข้างเนี่ยต้องให้ตรงเนี้ยหัวซิปมันตรงกันนะคะนี่ไม่ใช่ว่าเยื้องเวลาติดตะขอมันไปคนละทิศคนละทางไม่ได้นะคะ ก็คือเช็คก่อนนะก่อนที่จะเข้าขอบเนี่ยค่ะเราก็วนไปเนี่ยค่ะเนี่ยจับขอบเนี่ยเข้าไปแบบเนี้ยเนี่ยตามรอยที่เราติ๊กไว้เนี่ยแล้วก็จับกัดไปเรื่อยๆค่ะ ตามรอยที่เรากิ้งไว้อะที่เราเย็บไว้อะเส้นล่างอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาขอบน่ะเนี่ย ใส่เข้าไปเรื่อยๆใส่เข้าไปเรื่อยๆค่ะ ก็ไปจนเนี่ยจนมาสุดที่เนี่ยตรงเนี้ย ที่กำหนดของเราคือเอว30อยู่ที่ตรงเนี้ยค่ะ ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะพอดีนะคะ เพราะว่าเราตรวจเช็คไว้อย่างดีแล้วค่ะทีนี้เราจะมาสู่ขั้นตอนของการเย็บนะคะ ก็เย็บเลยจ้า ก็เริ่มจากข้างล่างนี้ก่อนนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าเริ่มจากหัวตรงนี้เลย เพราะว่ามันจะต้องวนล่างก่อนแล้วคือแล้วถึงขึ้นมาวนบนนะคะ จับให้ดีที่เราติ๊กไว้เนี่ย ไม่ต้องย้ำนะคะ ผ่านมาก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวมาย้ำแถวนี้ตอนจบค่ะ นี่นะ ก็ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ถอดเข็มหมุดไป เดี๋ยวดูข้างล่างนี้เมื่อกี้มันอะไร มันดังเสียงตะปุตุ๊กตุ๊ก เป็นเหมือนกับอะไรอะ เดี๋ยวค่อยนี่มา ไม่เป็นไรไปได้ เพราะได้ยินเหมือนกับว่าเสียงมันจะเป็นถั่วงอกเลย แต่ไม่ใช่นะคะ ก็คือเนี่ยไปค่ะ ค่อยๆเนี่ยจับไปเรื่อยๆ พอเราถอดเข็มหมุดแล้วเราก็เอามือประคองนะคะ ให้อยู่ในภายในเส้นที่เราต้องการนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ยเราก็ต้องประคองผ้าด้วยนะคะ ไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมนะ เป็นแบบเนี้ยต้องจับประคองกดอ่ะ เพราะอย่างที่บอกอ่ะผ้าพอๆอย่างเงี้ยพอมาเข้าอย่างเงี้ยมันก็หนาเหมือนกันนะ ก็อย่างที่บอกอ่ะดูให้ดีบนล่างค่ะ ว่าไม่ให้มันพลิกมันอะไร บางทีผ้าเศษผ้าน่ะมันมาติดไงไอตัวกระโปรงผ้าถุงของเราเนี่ย เนี่ยค่ะก็จับไปเรื่อยๆเย็บไปด้วยดูไปด้วย เราจะได้ไม่ต้องแก้นะคะ เนี่ยค่ะก็กดไปเอามือกดประคองด้วยนะคะกดขอบมันอะพอเราปลดเข็มหมุดแล้วอะ อย่างที่บอกอะจักรมันถีบไง เนี่ยอ้อยก็จะใช้มือกดเป็นระยะระยะค่ะ นี่นะคะก็จะได้แล้วนะจบแล้วนะจ๊ะดูขอบดีๆดูตรงหัวมันอะที่เรากะไว้อะต้องอยู่ที่พอดีนะคะ นี่จ้าได้เลยเป๊ะเลยค่ะ นี่เราก็กลับมาวนมานี่เลย พอมาสุดตรงนี้เราก็เลี้ยวกลับขึ้นมา เราก็กลับนี่มาค่ะ จับนี่มานะคะ ก็จับมานี่เลย เนี่ยเย็บริมอะค่ะ เย็บริมบนเลยนะ เอาแทบสุดเลยอะ เท่ากับเย็บริมอะเขาเรียกเย็บริมอะ เย็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยข้างบนนะเย็บง่ายเพราะเราไม่ต้องประคองอะไรแล้วไงก็ปล่อยมันไปค่ะแค่กะ ให้กะตีนผีมันเท่ากันเท่านั้นก็พอ นี่จ้าแล้วก็วกกลับมาค่ะ วกกลับมา แล้วก็ย้ำมันตรงนี้ค่ะ นี่จ้ะก็เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวอ้อยจะเลาะให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะคะเดี๋ยวดูตรงโต๊ะนู้นเนาะ ค่ะในที่สุดผ้าถุงตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะขอบโค้งค่ะ เนี่ยจ้านี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เนี่ยตรงเนี้ยเวลาเราอย่างที่บอกอะตรงเนี้ยก็ต้องตรงกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะนี่เป็นแบบนี้แล้วทีนี้จะเหลืออย่างที่บอกอะเหลือเปิดป้ายค่ะเนี่ยหลังจากที่เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะมาเก็บชงเก็บชายนะคะเราก็เปิดป้ายมันก่อนค่ะเปิดนะคะวิธีเปิดก็เนี่ยอย่างที่บอกอะอ้อยจะเว้นไว้ประมาณครึ่งนิ้วค่ะตรงนี้นะคะเราก็ใช้เข็มเนี่ย ใช้ เนี่ยถ้าเกิดว่ามันในเนี้ยเหมาะมากก็คือทุกคนก็ต้องใช้มือนะคะแต่อ้อยได้ใช้ใบมิโกเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบ ใครยังไม่ชินอย่าใช้นะนี่ แต่อ้อยจะชินแล้วไงเป็นแบบเรารู้น้ำหนักมาเลยคะเนี่ยเราเย็บให้เสร็จเรียบร้อยนะคะถึงมาเปิดป้ายขั้นตอนสุดท้ายนะตอนที่สอยชายอ่ะแต่ตัวนี้ไม่มีชายให้สอยนะแต่เราก็เปิดค่ะเปิดให้เรียบร้อย ตรงไหนที่มันติดอะไรเงี้ยเราก็อย่าไปดันทุลังมันเพราะเดี๋ยวมันจะขาดนะคะ เราก็ต้องใช้มือนะ มันก็จะแนบมันไม่ไปไหนแล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเราล็อกมันไว้แล้วไง พอเปิดออกมามันก็จะไม่ตึงไม่รั้งอะไรหรอกค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่พอเปิดออกมาแล้วเราก็เอาขุยๆมันออก ก็จะเป็นแบบนี้นะคะการเย็บผ้าถุงสำเร็จที่เป็นแบบ10ข้างค่ะเนี่ยมี10ข้างนะคะ นี่นะคะ10ข้างเป็นแบบนี้นะ นี่จ้ะก็เนี่ยตรง เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยชายมันก็จะไม่แลบเห็นละมันก็จะถูกขึ้นมาหน่อยนะคะเนี่ยเพราะเราดึงตรงนี้ไว้แล้วค่ะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ การป้ายขวาทับซ้ายนะคะแบบนี้ค่ะส่วนสำหรับตรงนี้ที่เราเย็บริมไว้เนี่ยค่ะที่เราเย็บไว้เนี่ยนะคะเราก็สอยปิดตรงตะเข็บข้างเนี่ยนะคะ เนี่ยตะเข็บข้างที่มันเป็นเงี้ยเราก็พับมันเป็นมุมแหลมๆเงี้ยแล้วก็สอยให้เรียบร้อยค่ะเก็บริมตะเข็บโค้งของเราให้มันเป็นมุมอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะตัวนี้ติดตะขอก็เสร็จแล้วนะคะก็ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะการทำผ้าถุงป้ายทบนะคะก็ตัวนี้มันก็จะนิ่มๆหน่อยอย่างที่บอกว่าผ้าหมักคนเขาก็จะออกสไตล์เนี้ยค่ะนิ่มๆขนาดอัดกาวแล้วก็ยังนิ่มอะค่ะ ก็นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บค่ะก็จะแบ่งปันเทคนิคจากงานหน้าร้านนั่นเองนะคะว่าตัดอะไรก็ พยายามจะลงให้ดูบ่อยๆเก็บเป็นสะสมไว้ดูนะคะนะว่าเผื่อใครเข้ามาเรียนรู้ไม่ว่าจะตอนนี้หรือตอนไหนก็เข้ามาเรียนรู้ได้ค่ะก็แบ่งปันประสบการณ์จากที่เราทำมานะคะก็ดูแล้วก็เอาไปปรับใช้นะคะคือไม่ต้องเชื่อทั้งหมดค่ะเพราะว่าเทคนิคแต่ละคนอะแบบบางคนเอาไปทำแล้วอาจจะดีกว่าอ้อยก็ได้ค่ะคือดูพอเป็นวิธีว่ามันมีคนทำแบบนี้นะ ค่ะก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคลิปหน้านะคะก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะเป็นการรีดเป็นการแนะนำการรีดผ้ากาวไม่ได้สอนรีดดูให้ดูนะคะคือเป็นการแนะนำว่าถ้าผ้าแบบนี้ควรจะรีดผ้ากาวแบบไหนนะคะค่ะก็มีวิธีให้ดูนะคะว่าเทคนิคการทำนะคะก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ